สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ The Bike Inspire แหล่งรวมแรงบันดาลใจสำหรับคนรักจักรยานทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับจักรยานรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาไปทั่ววงการ นั่นคือ Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า จักรยานที่ผสมผสานเทคโนโลยีนวัตกรรมและดีไซน์อย่างลงตัวจนกลายเป็นหนึ่งในจักรยานที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ ดีไซน์ที่ล้ำสมัยและน้ำหนักเบา Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวเส้นสายเฟรมเรียบเนียนราวกับถูกปั้นด้วยมือ ดีไซน์เฟรมแบบ monocoque monocoque ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง น้ำหนักรวมทั้งคันไม่ถึง เจ็ด กิโลกรัมทำให้เหมาะสำหรับนักปั่นสายแข่งขันที่ต้องการความเบาและความแข็งแรงในระดับสูงสุด ไม่เพียงแค่เบาแต่ยังเสริมความแข็งแรงในจุดรับแรงอย่างชาญฉลาด เทคโนโลยีอัจฉริยะเชื่อมต่อทุกการปั่น Nova สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบ Smart Integrated System ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันผ่านบลูทูธและแอนบวกทำให้นักปั่นสามารถตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ เช่นความเร็วรอบขาอัตราการเต้นของหัวใจและ จี พี เอส สำหรับการนำทางฟีเจอร์ Smart Display แบบสัมผัสที่ฝังอยู่ในแฮนด์ยังแสดงข้อมูลการปั่นได้อย่างชัดเจนแม้อยู่กลางแดด ระบบเกียร์ไฟฟ้าและประสิทธิภาพการปั่น Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า เลือกใช้ชุดเกียร์ไฟฟ้าจาก SRAM Red เอ เอ็กซ์ เอส รุ่นล่าสุดซึ่งมีการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและแม่นยำ ระบบไร้สายช่วยให้การติดตั้งสะดวกขึ้น และลดความเสี่ยงจากสายเกียร์หลุดหรือขัดข้อง การออกแบบตำแหน่งของเฟืองและจานหน้าถูกปรับให้เหมาะกับการปั่นทั้งทางเรียบและทางชัน รองรับความต้องการของนักปั่นได้ทุกระดับ การควบคุมที่มั่นใจและปลอดภัย ระบบเบรกของ Nova สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบดิสเบรกไฮดรอลิกเต็มระบบ ซึ่งให้แรงเบรกที่แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเปียก ดิสเบรกหน้าหลังขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ให้ความมั่นใจในการหยุดรถไม่ว่าจะอยู่บนทางลาดชันหรือในสภาพพื้นถนนที่ลื่น เสริมด้วยระบบกันสะเทือนขนาดเล็กในตะเกียบหน้าที่ช่วยลดแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระโดยไม่ลดประสิทธิภาพการปั่น เหมาะกับนักปั่นสาย performance และไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักปั่นแข่งขันหรือปั่นเพื่อสุขภาพ Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า ก็พร้อมตอบโจทย์ได้ทั้งสองสายตัวเลือกสีสันของรุ่นนี้มีทั้งแบบด้านเรียบหรู และแบบสะท้อนแสงสไตล์สปอร์ตทันสมัย เพื่อให้ทุกคนสามารถแสดงตัวตนผ่านจักรยานได้อย่างเต็มที่ สรุป Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า คืออนาคตของจักรยานถนน ในโลกของจักรยาน Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า เปรียบได้กับรถซูเปอร์คาร์ของวงการ ด้วยการผสานของเทคโนโลยีนวัตกรรมและงานดีไซน์อย่างไร้รอยต่อมันไม่ใช่แค่จักรยานแต่มันคือประสบการณ์การปั่นในรูปแบบใหม่ที่ทุกคนควรได้ลอง ถ้าคุณกำลังมองหาจักรยานที่ให้มากกว่าแค่ความเร็ว Mezile Nova สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบ ฝากติดตาม The Bike Inspire ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตาม The Bike Inspire เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิวและแรงบันดาลใจเกี่ยวกับจักรยานที่ดีที่สุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ